เรามาดูดวงนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรนะคะ ตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน ถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ คนที่เกิดราศีกุมภ์ดวงคุณเป็นยังไงบ้าง ราศีกุมภ์โอ้โห ไพ่เงินก้อนมาเลยนะคะ ราศีกุมภ์นะคะ กุมอยู่ไหนนะคะ ราศีกุมภ์นะคะ จะมีโชคนะคะ มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภเข้ามานะคะ จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะ จะได้รับข่าวดีจะมีการติดต่อนะคะ มานะคะ ราศีกุมภ์นะคะ ช่วงนี้กำลังคิดเรื่องงานนะคะ คิดเรื่องงานอยู่นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเรื่องการงานสักเท่าไหร่ หลายๆคนลงทุนทำธุรกิจไว้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้กำไรกลับคืนมานะคะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ คนที่เกิดราศีกุมช่วงนี้การงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แต่คุณมีเรื่องให้คิดหนักคิดมากคิดหนักเรื่องเงิน คิดหนักเรื่องงานนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ อาจจะได้เดินทางไกลในต่างประเทศอาจจะได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ ในช่วงนี้หลาย ๆ คนระวังคุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจ มีเรื่องไม่สบายใจ ระวังอารมณ์คำพูดนะคะ อย่างหงุดหงิดอารมณ์เสียช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เซนส์ดีเซนส์แรงนะคะ ฝันแม่นด้วยนะคะ ฝันแม่นนะคะ ระวังมีปัญหาขัดแย้งหรือมีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ คุณมีเรื่องกังวลไม่สบายใจ ระวังสุขภาพของคุณแม่นะคะ ในช่วงนี้หลาย ๆ คนมีเรื่องอึดอัดไม่สบายใจ ระวังในเรื่องของสุขภาพสายตาคอบ่าไหล่นิดนึงนะคะ ช่วงนี้ทำบุญนะคะ พยายามทำบุญนะคะ เสริมดวงโดยการนะคะทำบุญโลงศพหรือทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ ในช่วงนี้ให้โชคนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ใครที่คิดเรื่องงานอยู่นะคะ หลายๆคนกำลังคิดเรื่องบ้านอยากจะซื้อบ้านใหม่ หรือมีโอกาสได้ขึ้นบ้านใหม่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ การเงินค่อนข้างดีนะคะ เรามาดูในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ความรักสำหรับคนโสดคุณจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบจากการเดินทางนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วช่วงนี้คุณมีเรื่องคิดหนักกังวลนะคะ กังวลเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเรากังวลเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่าง ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องให้ปวดหัว มีเรื่องให้คิดมากนิดนึงนะคะ การเงินช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนใครที่รอเงินก้อนอยู่มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่น มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่แต่ระวังมีปัญหาขัดแย้งเรื่องงานนะคะ โชคลาภถามว่ามีไหมโชคลาภค่อนข้างเด่นมากๆเลยนะคะ โชคลาภเด่นมากนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเข้ามา สื่อนำโชคของคุณคือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็อายุของคุณแม่ของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 1310 นะคะ 1310 ขอให้คนราศีกุมโชคดีร่ำรวยค่ะ